บรรยากาศเปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตที่จังหวัดสงขลาคึกคักแต่เช้าเมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา ณ อาคารศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาการกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ถนนชลาทัศน์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา บรรดาผู้สมัครและกองเชียร์นับหมื่นคนที่ทยอยเดินทางเข้ามายังสถานที่รับสมัครวันแรกทั้งหมด สิบเอ็ด พรรคการเมือง คือพรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังประชารัฐ พรรคก้าวไกล พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคพลังสังคมใหม่ พรรคภูมิใจไทย พรรคชาติพัฒนากล้า พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทย พรรครวมพลัง เราไปฟังเสียงผู้สมัครที่มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง หลังจากที่ได้เบอร์ประจำตัวกันแล้วค่ะ
อยากจะให้ประชาชนในเขตพื้นที่ได้จำว่าลุงป้อมเจ็ดร้อยเขตเจ็ดก็เบอร์เจ็ดธเนศล็อกนาวาครับ
วันนี้ได้เบอร์เจ็ด ถือว่าหาเสียงง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านึกถึงปรีชาเขตห้าก็นึกถึงเซเว่นนะครับเซเว่นอีเลฟเว่น หิวเมื่อไหร่ก็บอกมาเจอปรีชานี่ก็
ก็วันนี้ก็มีความยินดีมากนะครับที่ได้รับอ่าได้เบอร์เป็นเบอร์หกนะครับ เป็นกับตรงกับอ่าวันเกิดของผมครับ
เบอร์สองครับช่างซ่อมรองเท้า ช่างซ่อมรองเท้าใต้สะพานลอยครับวันนี้ลงในนามพรรคพลังสังคมใหม่ครับ
มีความมั่นใจเต็มร้อยเลยครับนะครับเพราะเบอร์เจ็ดจริงๆแล้วเป็นเบอร์ที่ ต้องการอยู่แล้วนะครับผมก็หวังว่าพี่น้องคงต้องการด้วยเบอร์เจ็ดครับ
ส่วนบรรยากาศกองเชียร์ด้วยความดีใจของผู้สมัครที่ตัวเองเชียร์ได้เบอร์แล้วอย่างคึกคักค่ะ หนึ่งในนั้นก็มีนายนิพนธ์บุญญามณี รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้คล้องดอกไม้ให้กับลูกชาย และนายเดชอิศขาวทอง รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้นำทีมผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ทั้งเก้าเขตเป็นขวัญกำลังใจให้กับบรรดาผู้สมัครค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าว Appnews ด้วยนะคะ